มาดูตัวอย่างที่2นะครับ จะลักษณะคล้ายๆกับตัวอย่างที่1 ตัวอย่างที่2นี้จะเห็นว่าฟังก์ชันนั้นถูกแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกันนะ ช่วงแรกก็คือค่า x นั้นมีค่ามากกว่า2แต่ว่ามันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ3และอีกช่วงหนึ่งก็คือค่า x นั้นมีค่ามากกว่า3แต่ว่ามันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ4นะฮะ แบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกัน อันนี้น้องสังเกตว่าข้อ1ข้อ2เนี่ยโจทย์เขาจะไม่เขียนลิมิตออกมาในรูปสำเร็จแบบนี้ใช่ไหมเขาจะเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือ แต่ว่าเราต้องแปลให้ได้ ออกมาเป็นภาษาทางคณิตศาสตร์ได้แบบนี้นะฮะน้องต้องเขียนให้ได้การหาลิมิตพี่เคยเน้นย้ำไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเจอลิมิตประเภทนี้นะ x เข้าใกล้ค่าคงที่แล้วก็ไม่มีเครื่องหมายยกกำลังบวกลบข้างบนเนี่ย เราจะทำไงกับมันฮะถ้าเจอแบบนี้ พี่เคยบอกไปแล้วว่าเราจะต้องหาค่าลิมิตเนี่ยทั้งสองด้านเลยคือ x เข้าใกล้ด้านซ้าย แล้วก็ x เข้าใกล้ด้านขวานะ ต้องแบ่งออกเป็น2ด้านใช่ไหมฮะ แล้วก็เช็คดูว่าลิมิตด้านซ้ายกับลิมิตด้านขวาเนี่ยมันมีค่าเท่ากันไหม ถ้าสมมุติว่าลิมิตของฟังก์ชันด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันมีค่าเท่ากันแสดงว่าลิมิตในข้อนั้นเนี่ยสามารถหาค่าได้ แต่ถ้าเกิดว่าลิมิตทางด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันไม่เท่ากัน แสดงว่าลิมิตในข้อนั้นหาค่าลิมิตไม่ได้นะครับ เรามาดูนะฮะในข้อนี้เราจะหาลิมิตทางด้านขวามือก่อนแล้วกัน x เข้าใกล้ 3 ทางด้านขวามือก็คือค่า x นั้นจะมีค่ามากกว่า 3 ใช่ไหมฮะ มากกว่า 3 สมการไหน สมการนี้ใช่ไหมเพราะว่านี่เห็นไหมค่า x อยู่ระหว่าง 3 แต่ว่ามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นเราจะเลือกฟังก์ชันเท่ากับ x ตัวนี้ เอามาคิดในการหาลิมิตนะฮะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยกล้วยๆเลยก็แทน 3 ลงไปใน x นี้นะฮะ จะได้ออกมาเป็น 3 ทันที เดี๋ยวเราจะมาหาอีกด้านหนึ่งคือทางด้านซ้ายมือนะฮะ x เข้าใกล้ 3 ทางด้านซ้าย หมายความว่าค่า x นั้นมีค่าเป็นไงครับ น้อยกว่า 3 นะ น้อยกว่า 3 จะเห็นว่าตรงนี้เป็นไงครับ ค่า x มันเป็นไง มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 แต่ว่ามันก็ยังมากกว่า 2 ใช่ไหม เราก็เลือกใช้ตัวนี้เลย ฟังก์ชันเท่ากับ 5 5 ลบ x ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ แทน 3 ตัวนี้เข้ามาใน x นี้ จะได้เป็น 5 ลบ 3 ออกมาเป็น 2 นะ เราจะเห็นว่าลิมิตทางด้านซ้ายมือเนี่ยออกมาเป็น 2 ด้านขวาออกมาเป็น 3 ซ้ายกับขวาเท่ากันไหมนะลิมิตด้านซ้ายกับด้านขวาเท่ากันไหม มันไม่เท่านะฮะลิมิตด้านซ้ายด้านขวาไม่เท่ากันเนี่ย แสดงว่าไอ้ลิมิตของฟังก์ชันตัวเนี้ยนะฮะ เมื่อ x เข้าใกล้ 3 เนี่ย มันเป็นไง มันหาค่าลิมิตได้ไหม หาค่าลิมิตไม่ได้นะฮะ หรือว่าพูดเป็นภาษาภากิจว่า does not exist นั่นเองนะฮะ